สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ได้ปูมานะครับ จะเอาทำน้ำปูนะครับ อาหารพื้นบ้านภาคเหนือนะครับ วัตถุดิบก็จะมีปู ใบตะไคร้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาปั่นรวมกั๋นนะครับ สมัยแต่ก่อนนี่เปิ้นใช้วิธีต๋ำนะครับ แต่ต๋อนนี้เราใช้ปั่นนะครับ ใช้เครื่องปั่น ปั่นกรองเอาน้ำออกนะครับ ปั่นสักสองรอบนะครับ กรองเอาแต่น้ำนะครับ นี่เราก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามากรองเอาน้ำนะครับ นี่นะครับ น้ำที่เราได้มานะครับ กรองเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะหมักไว้ 1 คืนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยเอาเคี่ยวนะครับ เคี่ยวนะครับ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ นะครับ จ๋นน้ำปูงวด น้ำปูแห้งลงนะครับ ระหว่างตี้เฮาเคี่ยว เฮาก็จะปรุงรสนะครับ เพิ่มความเผ็ดด้วยการใส่พริกขี้หนูนะครับ ก็จะมีพริกขี้หนู ตะไคร้แหมหน้อยนึ่ง แล้วก็เกลือ ชูรสนะครับ ปรุงเข้าไป ใส่เข้าไปกลนนะครับ กลนพริกกลนอย่างหื้อมันเข้ากั๋นนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ นะครับ เคี่ยวเอาไฟอ่อนๆ นะครับ อันมันจะบ่ดำนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จ๋นมันหวดมันแห้งนะครับ เป๋นก้อนเหนียวแบบนี้นะครับ ก็ใจ๊ได้แล้วนะครับ เป๋นน้ำปู จากหม้อจัดใหญ่นะครับ ได้มาหน้อยเดียวนะครับ แบ่งหื้อปี้หื้อน้องแหมหน้อยนึ่งนะครับ นี่ก็บ่ลืมเอาข้าวนึ่ง ข้าวอุ่น ข้าวเน่อนะครับ เหมาะขนาดน้ำปูใหม่ วันนี้ยายอวนจะทำเมนูยำหน่อไร่ใส่น้ำปูนะครับ ก็จะมีหน่อไร่นะครับ เป๋นวัตถุดิบ แล้วก็ใบขิง แล้วก็น้ำปูพระเอกของงานนี้นะครับ ตี้เฮาทำใหม่ๆ ก่อนอื่นก็เอาหน่อมาฉีกมาซอยมาทำให้มันเป๋นเส้นนะครับ ต่อไปก็จะใส่ใบขิงนะครับ มีมันเข้ากั๋นดีนะครับ กับยำหน่อใส่น้ำปูนะครับ ใส่ใบขิงเข้าไปตวยนะครับ ยำหน่อไร่เน่อวันนี้นะ ยายอวนก็ซอยใบขิงนะครับ เอามือเน่อ ต่อไปก็เอาน้ำปูนะครับ ใส่ในหน่อตี้เฮาซอยเป๋นเส้นนะครับ โคเลงโคเลงกลนนะครับ ใส่ชูรส ใส่เกลือเข้าไปหน่อยนะครับ มากิ๋นกั๋น กิ๋นข้าวแลงกั๋นนะครับ ยำหน่อไร่ใส่น้ำปู น้ำปูใหม่ๆ หอมๆ ครับ มาครับ มากิ๋นตวยกั๋นครับ